สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 6 กันยายน 2563 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สำหรับประเด็นข่าวที่ผมหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ จะเน้นหนักไปที่ผลการแข่งขันจากเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราถล่มเอาชนะแบล็คพูลขาดลอยถึง 7-2 และตอนท้ายจะมีการอัปเดตเรื่องราวของดีที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธิอาโก้ อัลคันทาร่าและจอร์จินิโอ้ ไวจ์นัลดุม มาเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันของเกมเมื่อคืนกันก่อนเลยลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแบล็คพูลในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นนัดสุดท้ายก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ 12 กันยายน ในเกมนัดนี้ตัวหลักหลายคนที่เป็นชาวยุโรปติดภารกิจกับทีมชาติในศึกเนชั่นส์ลีกทำให้เยอร์เกนคล็อปต้องปรับหมากกันพอสมควร และทีมก็สตาร์ทได้ไม่น่าประทับใจนะ เมื่อโดนแบล็คพูลบุกมาลูบคมถึงถิ่นแอนฟิลด์ไปก่อนถึง 2 ลูก ตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม จากคริสโตเฟอร์แฮมิลตันและจุดโทษของเยอรี่เยต อย่างไรก็ตามสุดท้ายลิเวอร์พูลก็มาไล่ยิงคืนถึง 7 ประตูรวด จากนักเตะไม่ซ้ำหน้ากันไล่มาตั้งแต่โจเอลมาติฟ ซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟูเมโน ฮาร์วี่ย์ เอลเลียต ทาคุมิ มินามิโนะ ดิวอกโอริกี และเซฟ ฟันเดนเบิร์ก ส่งให้พวกเขาพลิกกลับมาแซงคว้าชัยชนะไปได้อย่างงดงาม 7-2 ดังนั้นข่าวแรกของวันนี้ผมจึงขอเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นอย่างมินามิโนะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหลือเกิน กับบทบาทจอมทัพในเกมนี้ ดาวเตะวัย 25 ปี รับบทเป็นตัวคอยปั้นเกมอย่างแท้จริง และนอกจากจะมีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดแล้ว เขาก็ยังแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้อีกลูกด้วย นั่นทำให้มินามิโนะยิงได้ 2 ประตูจาก 2 นัดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังประเดิมประตูแรกของเขาในเกมอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรไปแล้ว ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอล ทั้งนี้ยาเกนครอปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลก็ออกมายอมรับด้วยตนเองหลังเกมว่า หวังในตัวดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้เอาไว้มากในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ผมหวังเอาไว้มากเลยนะ มันชัดเจนว่านั่นคือสิ่งที่คุณหวังมาโดยตลอด มันสำคัญทั้งกับทาคิ และมันก็สำคัญกับเราด้วย แต่มันเกี่ยวข้องกับทีมทั้งหมด ดังนั้นผมจึงมองที่ฟอร์มการเล่นของทีมในภาพรวม ครอปกล่าว เมื่อทุกๆอย่างที่เหลือไปได้สวย ฟอร์มการเล่นส่วนตัวของนักเตะก็จะโดดเด่นฉายแสงขึ้นมาด้วย นั่นคือแนวทางที่มันเป็นไป หากคุณมีนักเตะแค่บางคนโดดเด่นขึ้นมาที่นี่หรือที่นั่น มันก็ไม่ work อยู่ดี ดังนั้นเราต้องทำงานร่วมกันเพื่อคว้าชัยชนะในเกมฟุตบอล ใครเป็นผู้ทำประตูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากมายขนาดนั้น แต่แน่นอนว่าสำหรับทาคิแล้ว มันเป็นเรื่องที่สวยงามมากกว่าเมื่อ 7 หรือ 8 วันก่อน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจจากเกมเมื่อคืน ซึ่งมีดาวรุ่งของเราถึง 2 คน ที่ประเดิมประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ได้ แม้จะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่องก็ตาม คนแรกก็คือฮาร์วี่ย์ เอลเลียตปีกหัวจุก และอีกคนคือเซฟฟันเดนเบิร์กปากกหลังอนาคตไกล ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว นับตั้งแต่ย้ายมาจากฟูลแลม เอลเลียตก็ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 8 นัด โดย 2 เกมในจำนวนดังกล่าว เกิดขึ้นในฟุตบอลถ้วยที่มีนิวคริชลีย์อดีตโค้ชทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปี คุมทัพ ก่อนที่เขาจะย้ายไปคุมทีมแบล็คพูล ทั้งนี้เอลเลียตก็ได้สัมภาษณ์หลังเกม ถึงความปลื้มปิติที่ทำประตูให้กับสโมสรที่เขาตามเชียร์มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเสมือนหนึ่งความฝันที่เป็นจริงก็ไม่ปาน มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดไปเลยนะ ที่ยิงให้กับสโมสรที่คุณเชียร์มาตั้งแต่เด็ก มันเป็นความฝันตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กตัวน้อย นี่คือฝันที่เป็นจริง เอเลียตกล่าว ผมต้องการเดินหน้าต่อไปและโชว์ฟอร์มให้ได้แบบนี้ หวังว่าจะมีโอกาสตามมาอีกมาก ผมได้คุยกับนิวกริชลีย์ทั้งก่อนและหลังเกม เขาเป็นคนที่สุดยอดมาก เขาช่วยเหลือผมเป็นอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาช่วยให้ผมปรับตัวเข้ากับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ในตอนที่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ๆ ผมไม่รู้จะขอบคุณเขาอย่างไรสำหรับโอกาสทั้งหมดที่ได้มอบให้กับผมด้วย ผมขอให้เขาและแบล็คพูลโชคดีที่สุด ด้านคล็อปเองก็มาแสดงความคิดเห็นถึงการประเดิมประตูแรกให้กับทีมของเอเลียตในครั้งนี้ด้วย มันอยู่ในมือของเขาแล้ว สิ่งที่ผมชอบมากกว่าการทำประตูเสียอีก ก็คือสิ่งที่เขาได้ทำให้กับทีมเมื่อคืนนี้ เขาทั้งเฉียบขาด มีความเร็ว และวิ่งในแบบที่แตกต่างจากสิ่งที่เราทำกันเป็นปกติ คล็อปกล่าว ในตัวของเด็กคนนี้เขามีความเป็น playmaker เขาเล่นเป็น playmaker ได้อย่างสบาย แต่เขาก็ต้องเป็นตัวจบสกอร์ด้วย คุณต้องเป็นทั้งกองหน้าและกองหลัง คุณต้องทำหน้าที่ทุกอย่างทั้งหมดนี้ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำกันในสนาม และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดี มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นเขาทำประตูได้ในเกมนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรากันไปแล้ว มาดูอีกคนที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ คงคอยเอาใจช่วยอยู่กันเป็นอย่างมาก หลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกิน ในช่วงปรีซีซั่นกับบิลลี่ คูเมติโอปากกหลังวัยเพียง 17 ปี ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่าคล็อปพร้อมดันคูเมติโอขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อทดแทนตำแหน่งของเดยอน รอฟเลนที่ย้ายไปอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคา 11 ล้านปอนด์แล้ว ในเกมกับแบล็คพูลลิเวอร์พูลก็ขาดแกนหลักหลายคนที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติ และคล็อปก็ได้แสดงให้เห็นความไว้วางใจที่มีในตัวหนุ่มน้อยผู้นี้ ด้วยการเลือกให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริง ก่อนหน้านัทฟิลลิปและเซฟฟันเดนเบิร์ก อย่างไรก็ตามหากใครที่ได้ติดตามดูการถ่ายทอดสดในเกมเมื่อคืนนี้ ก็คงจะเห็นว่าคูเมติโอไปทำผิดพลาดจนทีมเสียประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ 15 ของการแข่งขัน นั่นก็ทำให้นักข่าวเข้าไปสอบถามถึงเรื่องนี้กับคล็อปหลังเกมว่านักเตะจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในเกมนี้หรือไม่อย่างไร แน่นอนที่สุดคล็อปตอบ เราเจอปัญหาในครึ่งเวลาแรก ประตูแรกที่เสียไปเกิดจากการเข้ามากดดันของนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่า และแข็งแกร่งกว่าในช่วงเวลานี้ บิลลี่เองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และจ่ายบอลสวยๆ หลายจังหวะ มันเป็นครั้งแรกที่ลายแนวรับสุดท้ายของเราขยับขึ้นมาพร้อมกันเช่นนี้ เราทำได้โอเคแล้ว และเราก็แค่ไม่ได้ขยับขึ้นมาให้สูงมากพอ มันมีหลายครั้งที่ผมคิดว่ามันเป็นลูกล้ำหน้า แต่มันกลับไม่ล้ำหน้า เหตุผลหนึ่งที่มันไม่ล้ำหน้า ก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในลาย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่ต้องเอาไปเรียนรู้ แต่ด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น เขายังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ เขาเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ และก็อย่างที่ผมบอกว่าเขามีหลายจังหวะที่ทำได้ดีเลยนะ แต่จังหวะที่ถูกกดดันจนพลาดไปนั้น อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ สำหรับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้ฮันซี่ฟลิกนายใหญ่จอมแท็กติกของทางบาเยิร์นก็มายอมรับด้วยตนเองหลายต่อหลายครั้งว่าดาวเตะวัย 29 ปีต้องการย้ายออกจากทีมอาริอันส์อารีนา ขณะเดียวกันคาร์ลไฮนซ์ ลูมินิเก้ประธานสโมสรของยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียก็ออกมาประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับเรื่องของติอาโก้แล้วมันเป็นที่รู้กันว่าเขาได้บอกกับเราแล้วว่าเขาต้องการจะทำอะไรใหม่ๆ รูมินิเก้กล่าว หากมีสโมสรใดก็ตามติดต่อเราเข้ามา และพร้อมจะจ่ายค่าตัวอย่างยุติธรรม เราก็จะพิจารณาเรื่องนั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวติอาโก้เองที่กำลังรับใช้ทีมชาติสเปนอยู่ ก็ไม่สัมภาษณ์พลิกไปอีกทางอย่างสิ้นเชิง ผมไม่ได้บอกใครเลยนะ ว่าผมกำลังจะย้ายทีม ในทุกๆปี พวกคุณทั้งหลายก็เอาชื่อผมไปเชื่อมโยงกับสโมสรโน้นสโมสรนี้ เตียโก้กล่าว สำหรับผมแล้วอนาคตของผมคือเกมวันนี้ และมันก็ไม่มีอะไรให้ต้องพูดถึงกันอีก ผมไม่ได้แคร์และผมก็ไม่ได้สนใจด้วย สิ่งที่ผมสนใจก็คือวันนี้ นี่เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งที่ 2 ในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาของติอาโก้เกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก็เพิ่งออกมาพูดว่า บาเยิร์นคือบ้านของผม และผมก็มีความสุขที่นั่น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องราวของจอร์จินิโอ ไวนัลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนที่ตกเป็นข่าวลือหนาหูกับบาร์เซโลนาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ก่อนหน้านี้ตัวไวนัลดุมเองจะเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า เรื่องการตกลงสัญญาส่วนตัวของเขากับทีมดังจากแคว้นคาตาลันเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Daily Mirror แท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ยังตีข่าวออกมาอีกว่าลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนามั่นใจว่าจะตกลงดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ของนักเตะได้ ในตอนนี้ดาวเตะวัย 29 ปีเหลือสัญญาอีกเพียง 12 เดือนเท่านั้น และเมื่อการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังหยุดนิ่งอยู่ ก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในอนาคตของเขา ขณะเดียวกันผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ส่งผลโดยตรงต่อสถานะทางการเงินของลิเวอร์พูลทำให้เยอร์เกนคล็อปจำเป็นต้องขายนักเตะเก่าออกไป ถึงจะเสริมแข้งใหม่ได้ ทั้งนี้มันชัดเจนว่าโรนัลด์คูมันอยากได้ตัวไวนัลดุมไปร่วมทีม และมีรายงานข่าวออกมาอีกว่าเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาได้ติดต่อพูดคุยกับนายใหญ่คนใหม่ของบาร์เซโลนามาพักใหญ่แล้ว อย่างไรก็ตามทีมดังจากถิ่นคัมป์นูก็เชื่อว่าข้อเสนอที่ 10 ล้านปอนด์จะเพียงพอต่อการพรากตัวนักเตะไปจากลิเวอร์พูลและรายงานข่าวดังกล่าวก็อ้างอีกว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาน่าจะทำได้สำเร็จที่สนนราคาเพียง 15 ล้านปอนด์ ทว่าผมขอตั้งข้อสังเกตให้เพื่อนๆว่าสื่อที่เล่นข่าวนี้ออกมาคือแท็บลอยด์อย่าง Daily Mirror ซึ่งความน่าเชื่อถือก็ไม่สูงมากอยู่แล้ว และเมื่อนำมาประกอบกับค่าตัวที่พวกเขากล่าวอ้างถึงกับนักเตะที่คล็อปไว้วางใจอย่างยิ่งอย่างไวนัลดุมที่ 15 ล้านปอนด์จึงดูไม่สมเหตุสมผล และขอให้ฟังข่าวนี้แบบฟังหูไว้หูนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับข่าวที่ผมหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ